อันนี้เป็น หัวข้อที่ดีนะ เพราะคนทั่วไปเนี่ย แม้แต่ผมเองก็เคยคิดนะ ว่าการตายที่ดีนั่นคือศพสวย นะรูปร่างแต่งตัวดี ศพดี แล้วก็ ทุกอย่างมันเตรียมพร้อมกับร่างกายคือเน้นทั้งเรื่องร่างกายทั้งหมดเลย นั่นคือการตายที่ดี แบบไม่ใช่ไปตายกลางถนน นะหรือ ไปตกม้าตายตกน้ำตายอันนี้คือตายไม่ดี อันนั้นเป็นฝ่ายของร่างกาย เมื่อก่อนผมเข้าใจอย่างนั้นนะ แล้วตอนหลังเรามาเข้าใจว่าการตายเนี่ยมันไม่ใช่ ตายเฉพาะร่างกายอย่างเดียว จิตใจก็สามารถที่จะ ไปด้วยกันได้เลยนะกาย เมื่อร่างกายมันอยู่ไม่ได้ใจมันก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็ไปด้วยกันเพราะมันอาศัยกันอยู่กายกับใจ ที่เราก็เลยมาเน้นถึงเรื่องจิตใจ จิตใจนี่สำคัญมาก การตายที่ดีนั่นคือตายทางด้านจิตใจเนี่ย ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ดี เนี่ย เรื่องความตาย ตายที่ดีก็คือตายแบบจิตใจไม่เป็นทุกข์ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ ใจที่ไม่เป็นทุกข์ เนี่ยแล้วก็จิตใจที่ปล่อยวาง วางทุกอย่าง นะ วางสิ่งที่มันค้างคาใจ วางทั้งข้างนอกวางคือไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ยึดมั่นถือมั่น ทรัพย์สมบัติญาติพี่น้อง หน้าที่การงานทุกอย่างเราต้องปล่อยวาง ถ้าใจที่ปล่อยวางไม่ได้เนี่ย ใจมันจะดิ้นรนกระวนกระวาย คือเหมือนไม่พร้อมที่จะตาย ถ้าตายแบบไม่พร้อมที่จะตายเนี่ยตายไม่ดีแน่เขาเรียกว่าตายโหง คือไม่พร้อมที่จะตายแต่มันต้องตาย <laughs> คือไม่ยอมรับความตาย คือจิตใจที่ปล่อยวาง แล้วก็จิตใจที่มี สติสัมปชัญญะ เนี่ยตัวสติสัมปชัญญะเนี่ยตัวสำคัญ เนี่ยมันทำให้คนตายดีหรือไม่ดีตรงที่สติสัมปชัญญะนี่แหละ คนตายไม่ดีก็คือคนที่ขาดสติ ตายยังขาดสติ ลืมตัวแล้วก็หลงตายไปเลย ตายแบบไม่รู้สึกตัว อันนี้ถือว่าตายไม่ดี นะ ถ้าสติสัมปชัญญะดีก็จะถือว่าตายดี ว่าตายด้วยใจที่ยอมรับต่างๆปล่อยวางหลายๆอย่างแล้วก็ใจก็ไม่ทุกข์ หรือตายที่ เรียกว่าตายดีนั้นคือตาย แบบว่า จิตใจที่เป็นกุศล ใจที่มีเรื่องของกุศลเป็นบุญเป็นกุศล เกิดขึ้นในจิตใจก็จะว่าตายดีเหมือนกัน อันนี้สำคัญที่ว่า ในทัศนะผมก็มีเรื่องจิตใจที่เป็นกุศล จิตใจที่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ แล้วก็ ใจที่ปล่อยวาง ทั้งสิ่งภายในภายนอก ปล่อยวางทุกอย่าง เรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา แล้วก็ตายด้วยใจไม่ทุกข์ นี่ถือว่าตายดีทั้งนั้นแหละ อาจจะมีมากกว่านี้นะนี่เท่าที่ ในความรู้สึกของผมที่เรา สามารถที่จะเป็นไปได้และสามารถทำในส่วนนี้ได้ แต่คนเราไปนึกถึงเรื่องมุ่งเรื่องความตาย จะตายดีตายอย่างไร มองถึงอนาคต แต่ทำไมเราไม่ดูที่ปัจจุบันนะ มันต้องเริ่มจากปัจจุบันซึ่งเดี๋ยวนี้วันนี้ก่อน ปัจจุบันนี้เราต้องอยู่ให้ดี <laughs> ถ้าอยู่ให้ดีเนี่ยมันก็ตายให้ดีได้เหมือนกันแหละต้องอยู่ให้ดี อย่างเช่นว่าอยู่ด้วยการ สร้างบุญกุศลในจิตใจ การให้ทาน การรักษาศีลการภาวนา อยู่ในวิสัยที่ทำได้ในปัจจุบัน จะไปรอตอน เราจะตายเลยบางทีมันไม่ทันละ สึกให้อภัยเมตตา มีน้ำใจ ไม่เห็นแก่ตัว อันนี้เป็นเรื่องของบุญกุศลทั้งนั้นอ่ะคือใจมันจะเบา อันนี้สำคัญและส่วนสำคัญที่สุดก็คือตัวสติสัมปชัญญะในแต่ละวันเนี่ย เราต้องฝึกเอาไว้ ตื่นเช้ามาแล้วก็ให้มีสติมีความรู้ตัวอยู่เสมอๆแล้วเริ่มที่จะสะสม ความรู้สึกตัวสะสมสติตั้งแต่เริ่มจากปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ในปัจจุบันนี้เลย ทำไปทุกวันเนี่ยทำไปเรื่อยๆมันหลงลืมสติไปแล้วก็กลับมารู้สึกตัวใหม่ มันลืมไปแล้วก็รู้สึกตัวใหม่ นั่นในช่วงของ บาปอกุศลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยากมาก เพราะว่าสติเนี่ยมันเป็นตัวที่คลอง เป็นตัวที่คลองจิตคลองใจเอาไว้ และยิ่งนานวันเข้านานวันเข้าเนี่ยพวกนี้มันสะสมตัวมันเอง เราฝึกสติเอาไว้ถ้าเราสอนจิตใจแล้วมีความรู้ตัวอยู่เสมอๆเนี่ย แล้วเวลาเราจะตายเนี่ย ทุกอย่างมันก็มาทำหน้าที่มันหมด วันตายก็คือวันที่ อนาคตที่รอจากปัจจุบันเนี่ยถ้าปัจจุบันอยู่อย่างไร เรา อนาคตก็เป็นอย่างนั้น เนี่ยอยู่อย่างไร เราก็ตายอย่างนั้น <laughs> ถ้าอยู่แบบดีมีสุขมีกุศลมีบุญกุศลเนี่ย เวลาตายมันก็มีความสุข มันก็มีบุญมีกุศลติดตัวไปพอเริ่มจากที่ปัจจุบันเนี่ย เป็นตัวที่สำคัญมาก อย่าไปมองว่า จะรอเฉพาะตอนตายบางทีมันไม่ทันหรอก บางทีมันนึกไม่ออก เมื่อที่จิตมันเป็นบาปอกุศลไปแล้ว แต่ละวันเราก็สะสมไปเรื่อยๆอยู่อย่างไรก็ตายอย่างนั้นเราอยู่ดีก็ตายดี เราอยู่ไม่ดีอยู่ไม่ดีไม่ถึงก็อยู่ที่สะสมเรื่องบาปอกุศลอยู่เสมอๆเวลาตายมันก็ตายไม่ดี นะเพราะฉะนั้นเกิดมาทั้งทีนี่ จะตายดีให้ได้นั้นนะก็คือต้องเริ่มฝึกฝนจากปัจจุบัน ให้จิตมี เป็นกุศล นะมีศีล มีสติมีสัมปชัญญะรู้จักปล่อยวางในระหว่างรู้จักปล่อยวาง ปล่อยวางอารมณ์ต่างๆได้บ้าง นะฝึกไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายแล้ว เมื่อใจไม่เป็นทุกข์ ใจไม่เป็นทุกข์แล้วเวลาตายมันก็ไม่ทุกข์นั่นแหละคือตายที่สุด ดีที่สุดคือตายด้วยใจไม่ทุกข์
อยากนิดเดียวค่ะว่าอย่าง คนที่เพิ่งป่วยใหม่ๆแล้วก็ไม่เคยฝึกมาเลยอะไร แล้วก็เจอคำแรกเลยว่าคุณจะมีชีวิตอยู่อีกไม่นานอะไรเงี้ยมันจะแบบ นึกไม่ออกเลยว่าจะเริ่มต้นทำอะไรก่อนอะไรหลังอะไรเงี้ยค่ะถ้าง่ายๆที่ทำได้อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรคะ
ก็ตั้งสติไว้ก่อน เราได้ยินได้ฟังสิ่งที่ไม่ดีมาอย่าเพิ่งไปคิดหรือไปทำอะไรขึ้นมา มันไม่ถูกต้องอ่ะ ไปคิด เราก็จะคิดในแง่ของ ความวิตกกังวล ถ้าจะทำ เราก็ทำแบบไม่มีสติ หรือจะพูดก็พูดแบบไม่มีเหตุผล ตั้งสตินิ่งๆไว้ก่อนตั้งสติให้ได้ก่อน นะเพราะการตั้งสติเนี่ยถ้าเป็นการตั้งใจรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา ต้องรู้จักยอมรับ นะ ตั้งสติและยอมรับให้ได้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกับเราเนี่ยมันคืออะไร นะยอมรับให้ได้ว่าเนี่ยการยอมรับไม่ใช่ยอมแพ้ หรือยอมจำนนกับสิ่งนั้นยอมรับว่าอ๋อมันเกิดขึ้นกับเราแล้ว ถ้าเราไม่ยอมรับเนี่ยเราก็ต่อต้าน ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมคนอื่นไม่เป็นมันเสียเวลายอมรับว่าเราเป็นแล้วนี่ แล้วเราก็จะแก้ไขอย่างไรนั่นก็ไปอีกเรื่องหนึ่งถ้าเราไม่ยอมรับอะไรเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไม่ได้หรอก การจะเปลี่ยนแปลงชีวิต ปฏิวัติตัวเองใหม่นั้นต้องยอมรับซะก่อน รู้จักยอมรับ และฝึกที่จะมองในแง่ทางออกเขาเรียกแง่บวกก็ได้ ฝึกทางออกว่าเราจะแก้ปัญหาเราอย่างไร เราเจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องไปหาหมอปรึกษาหมอคนนู้นคนนี้ดูซิ เราจะมีโอกาสหายมองคิดไปในแง่บวกซะบ้าง เรายังมีโอกาสนะคนที่เป็นมากกว่าเราก็มีเราเป็นแค่นี้ยังดีนะถ้าเป็นถึงขนาดนี้เนี่ยอย่างเช่นว่าเราเป็นคนพิการ เราเป็นมะเร็งเราก็ยังมีโอกาสที่จะ พัฒนาตัวเองได้หรือแก้ปัญหาจิตใจแก้ปัญหากายเราได้ไปหาหมอไปอะไรถ้าถูกอุบัติเหตุ ขับรถไปรถคว่ำคอขาดเลยไม่ทันได้คิดอะไร แก้ปัญหาอะไรแก้ไขอะไรไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นต้องรู้จักยอมรับแล้วก็ ฝึกมองไปในแง่บวก แล้วก็เริ่ม เรียนรู้ที่อยู่กับมัน เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหา แล้วทุกอย่างมันจะเป็นไปตามขั้นตอนขั้นตอน ยอมรับยอมให้มันเป็นไป <laughs> ยอมมันเป็นไปซะบ้างว่า ไหนๆมันไม่ได้ไม่หายแล้วก็ยอมให้มันเป็นไป ใจเราก็จะไม่เบา และใจเราก็จะไม่หนักจะเบาไปเรื่อยๆแทนที่จะเป็นการต่อต้าน เรารักษาแล้วทำไมไม่หายทำไมเราไม่เหมือนคนอื่นอื่นก็ยังหายทำไมเราไม่หายไปคิดแบบนี้มันก็ไม่ใช่เป็นการแก้ไขแล้วใจมันก็หนัก แล้วถ้ายอมรับแล้วก็ยอมมันเป็นไปซะบ้าง สุดท้ายแล้วโอ้คนเราเกิดมาถึงไม่เป็นโรคร้ายถึงไม่พิการ เราก็ต้องตายอยู่แล้ว <laughs> มันมีความตายดักหน้ากับทุกๆคน ตายวันหน้าตายวันนี้มันก็ตายเหมือนกัน เราบอกไม่เป็นไร มาถึงคราวตายแล้วก็ยอมตายไม่เป็นไร ยอมมันเป็นไปยอมมันตาย ก็ไม่เห็นจะเป็นไร อย่าไปคิดว่าทำไมเราต้องตายด้วย เราต้องคิดว่าทำไมเราจึงต้องไม่ตายด้วยในเมื่อความตายเป็นเรื่องธรรมดาอันนี้คือขั้นสุดท้ายแล้ว แต่แค่ขั้นแรกต้องรู้จักยอมรับให้ได้ ก็ความจริงก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรม เป็นเรื่องของการสวัสสั่งลายติธรรมก็ได้ เป็นเรื่องของการฝากฝังอะไรบางอย่าง เพราะว่าหลังจาก นี้ไปเราก็ไม่มั่นใจตัวเองเหมือนกัน <laughs> ถึงแม้อาการดีเราไม่เคยประมาทเลยว่า ชีวิตเรามีอยู่แค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง ไม่รู้มันจะไปเมื่อไหร่ ไอ้คำถามนี้ คุณนางเคยให้คำถามไว้เคยให้คำถามไว้ที่ว่าการทำกรรมฐาน กับอดีตกับในปัจจุบันนี่มันต่างกันอย่างไร เราก็นึกว่า เราคงจะตอบกว้างเกินไป หรือมันอาจจะไม่เข้าเป้า หรือมันมีหลายประเด็นที่ควรจะต้องบอก เดี๋ยววันนี้ก็จะบอกว่าการฝึกกรรมฐานครั้งแรกนะตอนที่ เจอหลวงพ่อคำเขียนเนี่ย ที่แนะนำการทำกรรมฐานมาเนี่ย ฝึกครั้งแรกเราก็จะ ให้มีสติ รู้กาย ที่มันเคลื่อนไหว เอาจิตใจอยู่ที่ การรู้สึกตัวกับการเคลื่อนไหวของกาย อันนี้เป็นตัวสำคัญเลย ตัวที่มันรบกวนมากๆคือเรื่องของความคิด หลวงพ่อเขียนว่าอย่าไปสนใจความคิด นะมันคิดเท่าไหร่ก็เรื่องของความคิดให้มารู้กาย รู้กายเพื่อให้จิตที่มันตั้งมั่น ให้จิตมันตั้งมั่นให้จิตมันมีกำลัง มันจะได้ไปเห็นความคิด นะรู้กายเพื่อให้เห็นความคิด อันนี้หลวงพ่อเขียน แนะนำไว้อย่างนั้น สุดท้ายเราก็ฝึกมันก็ได้ผลนะพอเรามารู้กายนานๆไม่ต้องสนใจความคิด ความคิดมันเยอะคนที่ปฏิบัติใหม่ๆทุกคนนะเจอปัญหาเรื่องความคิดนะ แต่เราก็ไม่ได้ไปสนใจมันมากเพราะการมารู้กายมันคิดมาแล้วกลับมารู้กาย ทำงี้บ่อยๆเข้า มันก็เห็นรูปเห็นนาม อาการเห็นรูปเห็นนามพวกนี้มันเกิดจากกรรมฐานเริ่มต้นอย่างนั้น เกิดเป็นญาณปัญญาเป็นรูปเป็นนามบัดไปเห็นรูปนามแล้วก็ เปลี่ยน โดยการ วางเรื่องรู้กายไปซะเนี่ยให้ไปรู้ จิต ให้ไปดูจิตไปดูความคิด แต่ว่า อารมณ์รูปนามอารมณ์ของการดูกายเนี่ยหยุดไว้แค่นั้นก่อน นะมาสนใจกับความคิด นะ มาเพ่งดูที่ความคิด ดูจิตดูใจ ดูจิตดูใจ เอาจิตใจเนี่ยมันเป็นครูสอนธรรมะให้กับเราเลย เนี่ยเขาเรียกอาจารย์ใจ เนี่ยมันเน้นหนักคือตรงที่ ดูจิตดูใจ ซึ่งการทำกรรมฐานทั้งหมดเนี่ย สุดท้ายแล้วนะจะต้องมาดูจิตดูใจทั้งนั้น ถ้าไม่ดูจิตดูใจเนี่ยเราจะเห็นธรรมะไม่ได้เลย เพราะจิตใจเนี่ยมันเอากิเลสเอาเหตุของความทุกข์มา เราต้องมาเน้นที่การดูจิตดูใจให้มากๆดูจิตดูใจดูอาการของจิต เอาใจเป็นครูสอนธรรมะเนี่ยผมเรียกว่านี่อาจารย์ใจอาจารย์จิต <laughs> สอนธรรมะทำให้เราเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมชาติของจิต อาการของจิต เนี่ยมันจะลึกลึกลงไปอาการดูกายธรรมดา เนี่ย ก็ได้ฝึกมาจน เริ่มดูกายแล้วก็มาเริ่มดูจิต แต่เดี๋ยวนี้มา มันเปลี่ยนชีวิตใหม่ เปลี่ยนชีวิตใหม่ไอการดูจิตดูใจเนี่ยดูตั้งแต่วัดป่าสุคะโตแหละ <laughs> แล้วยิ่งมาตอนสุดท้าย ตอนที่ร่างกายเป็นโรคร้ายระยะสุดท้ายอย่างเงี้ย ชีวิตเราก็ผมมองไม่ง่ายอยู่ได้แค่วันหนึ่งคืนหนึ่ง ในชีวิตวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ย เราจะทำอย่างไร ให้นำเอากรรมฐานทั้งหมดเนี่ยมาใช้ กับการใช้ชีวิตเราได้ กับทุกขเวทนากับเรื่องความคิด สุดท้ายแล้วทุกขเวทนามันก็มีแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาเรื่องความคิดก็ไม่ใช่ปัญหา ตัวที่เราจะต้องพัฒนาคือเราต้องเตรียมสติสัมปชัญญะไว้พร้อม เอาไว้เผชิญหน้า กับความตายที่จะมาถึงตัวในไม่ช้านี่ เราเตรียมไว้อย่างเดียวนั้นนะอย่างอื่นปล่อยไปมันเกิดอะไรขึ้นก็ปล่อยมันผ่านไป เนี่ยเราต้องเตรียมสติสัมปชัญญะไว้พร้อม ทำได้ อย่างนั้นแหละทำให้เราเตรียมสติสัมปชัญญะว่าเอาไว้ สุดท้ายแล้วเวลา วันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ย มันก็ เพื่อจะเผชิญหน้ากับไอ้ความตายที่มาถึงตัวซึ่งเป็นประสบการณ์ครั้งสุดท้ายนะ ความตายเนี่ยเป็นประสบการณ์ของจิตสุดท้าย ครั้งสุดท้ายของทุกชีวิต เนี่ยคือเรื่องความตาย มันเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลย ในแต่ละคนคิดอย่างนั้นไหม เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะ เรื่องความตายเนี่ยกรรมฐานทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ยเพื่อจะเผชิญหน้าตรงนี้แหละ เผชิญหน้าความตายว่า เราจะ ตายแบบดีหรือตายแบบไม่ดี ก็ไอ้ตรงนี้แหละมันวัดกันได้เลย ก็มีญาติธรรม หลายท่านที่เป็นห่วง แต่ละคนให้มีความให้ ความห่วงใยกับเรา แล้วก็ให้กำลังใจเรา เพื่อจะ ให้เราเผชิญหน้าความตายโดยไม่ทุกข์ต่างฝ่ายต่างอวยพรญาติธรรมนี่อวยพรผมเกือบทุกวันมาเจอกันต้องอวยพรนะให้สู้ๆ ให้สู้ๆ แล้วก็ให้ หายไวๆให้มีทุกขเวทนาน้อยๆบางคนบอกว่าขอให้เดินได้นะว่าโอ้เอางั้นเลยนะ ก็เลยก็ต้องขอบคุณญาติธรรม ที่มีความเป็นห่วง แต่ว่า ต้องบอกญาติธรรมว่าอย่าเป็นทุกข์ อย่าเป็นทุกข์กับอาการ ป่วยไข้ของผม นะความป่วยไข้เป็นเรื่องของร่างกาย นะเป็นเรื่องของกายมันความพิการเป็นเรื่องของร่างกายแต่จิตใจนี่มันอิสระมาก จิตใจไม่เป็นสิ่งที่น่ากังวลไม่ได้เป็นทุกข์อะไรเลยใจไม่ได้ทุกข์เลยป่วย ทุกข์เฉพาะร่างกายเท่านั้น เราก็อย่าไปเป็นทุกข์กับอาการป่วยไข้ของผม ก็ เลยต้องฝาก สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเรา ถึงจะต้องตาย ถึงคราวที่จะต้องตายเนี่ย การตายก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นส่วนของร่างกายที่มันจะต้องแตกทำลายไป แต่ว่าสำหรับกับญาติธรรมแล้วเนี่ย แม้ร่างกายจะไม่อยู่เนี่ย แต่ผมว่าจิตใจ ที่มีความรู้สึกที่ดีๆระหว่าง ผมกับญาติธรรมเนี่ย มันก็ยังคงอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ ก็คิดว่าอย่างนั้น ก็เลยถ้าหากว่าผมล้มหายตายจากไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ผมอยากจะฝากไว้ที่ว่า เรื่องของ Lighthouse นะ เรื่องของ Lighthouse เนี่ย ก็อยากให้ญาติธรรมทุกคนเนี่ย ไปใช้ ไปพักผ่อน จิตใจ ไปพักจิตพักใจ เนี่ยไปปฏิบัติธรรมก็ได้ เนี่ยเราก็จะมีครูบาอาจารย์จากวัดป่าสุคะโต มาสอนเรื่องการเจริญสติเป็นระยะระยะ ทุกคนไปใช้ ที่อยู่ปากช่องนะ Lighthouse ที่อยู่ปากช่อง อาจจะเป็น สถานที่สำหรับเป็นตัวแทนผมก็ได้ครับผมชอบเรื่องการปฏิบัติธรรมชอบเห็นคนปฏิบัติธรรม นะและชอบปฏิบัติธรรมซะเอง ก็เลยถ้าใคร ได้ไปใช้ถือว่ามันเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับผมด้วย และกับตัวเขาเองด้วย เนี่ยอยากให้เป็นอย่างนั้นตอนนี้ก็ ที่ปากช่อง Lighthouse นี่ก็ให้คุณเอ เนี่ยคือคุณเอแล้วก็ญาติธรรมที่เขาเป็นทีมดูแลผมนะ รวมทั้งพระคุณเจ้าด้วยนะ ท่านก็ดูแลอยู่ตอนนี้ ก็ขอฝากเรื่อง Lighthouse ไว้ด้วย